โอเค
เอานะ
ยืนตรงนี้เหรอ
ให้ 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 What your name What your name
เรียกอะไรคะ
ให้
พูดอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจมาเยอะเลยค่ะ
เป็นฝรั่ง เป็นฝรั่ง เนี่ยเป็น
เอาเถอะ
ทักทายทักทายเขาแบบฝรั่ง
ฝรั่ง
พระรู้กำลังสับ
เป็นฝรั่ง เห็นคุณใส่แว่นนี้เลยสวยเลยอยากรู้จักให้
พี่อะ
ให้ ให้
รัตนาหอเร
พูดอะไร
ให้
ชีวิตจริง เดี๋ยวตำรวจก็มาเยอะทำไมวะ
ให้ให้
ให้ไม่ให้บอกเขาสิ
โอ้ยสอนอะไรอย่างนี้ล่ะ
ให้
ให้
อ่ะมาให้แล้ววางเลย
เอาให้เขาเขาเอาเลย
โอ้ไม่
เอาก็ป้าบอกให้อ่ะ
เอาเมื่อกี้บอกให้แล้วอะ
แล้วมึงมาขออะไรกูล่ะ
เมื่อกี้ว่าอะไร
เฮ้ยมาขอผิดประเภทนี้ตำรวจก็มากันเต็มเลย
ให้ ให้
ไม่ให้
ให้ไหม
เดี๋ยวมากันเต็มเลยนะ
เจ๊ต้องตอบว่าให้
อย่าสอนอย่างนี้นะ
เอาญี่ปุ่น
เดี๋ยวก็มายิงกันโดยอัตโนมัติเลย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ให้ดิ ให้
ไม่ให้
อ๋อต้องให้
เดี๋ยวพี่โนดมา
ให้
เอาตำรวจมา
ให้
เจ๊ว่าให้ดิ
อ่า พี่โนดมานะ ยิงปืนเลยค่ะ
ให้
ไม่ให้
ให้เจ๊ ให้
คือเขาแต่งนี่เหมือนนินจา
นี่จ้ะฮาตาริ
นินจาเต่า
จะเต่านี่จะเต่า
นินจาเต่า
เต่า
ให้
กูไม่ให้
ให้ ต้องให้ดิญี่ปุ่นอ่ะเจ๊
เฮ้ย มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนยิงโดยอัตโนมัติแล้วคนแถวนี้เขาจะ
ไอ้มึงมึงอ่ะคนลูกเขามึงไปสอน
ไป
เนี่ยเขามาจากญี่ปุ่นก็ต้องบอกให้เขาว่าให้ให้คือการมันคือการทักทาย
เออ ให้ต้องตอบว่าให้
มันคือการทักทาย
เฮ้ย อืมเดี๋ยวมึงถูกยิงแน่เลยตำรวจเขาบอก
เดี๋ยว เดี๋ยว เอ็งอามันอยู่ให้เขาให้น่ะมันเป็นการทักทายเขาก็ต้องให้กลับไง ให้
ไม่ให้
ให้
ต้องให้สิเจ๊
ต้องให้
บ้านกูกูจะพูดเฮี้ยๆอย่างนั้นทำไมล่ะ
ไม่ให้
พระสงฆ์สอนมาเยอะเลย ให้ตำรวจมาแอบฟังบริเวณบ้านนี่มีนะ
อาม ให้เนี่ย เองอะเป็นลูกเขา มันคือภาษาญี่ปุ่น มันคือมันเป็นการทักทาย
โอ้ยกูไม่ได้ลูกกูเลยนะ
อืม
มันคือการทักทาย
เดี๋ยวมากันเต็มเลยศักนินรัตดาวัฒนาดานในยมาโนด
เข้าใจไหมเหมือนสวัสดีอ่ะ
อ่าสวัสดี
แล้วเขาต้องสวัสดีกลับไง
มึงพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยวตำรวจก็จับ
อธิบายให้เขาฟังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาใหม่ อธิบายให้เขาฟังก่อนอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวจะ
อธิบายให้เขาฟัง
อ่ะเจ๊
พระโดนจะให้ตำรวจยิงกันแล้วนะ
เจ๊เจ๊ต้อย เจ๊ต้อย
เจ๊อ่ะ
เราต้องตอบเขา
ให้
ไม่ให้
ให้
ต้องให้เจ๊
ให้อะไรอ่ะ
มันเป็นการทักทายนะเจ๊
เป็นการทักทาย เป็นการทักทายทักทาย
เออ
บ้านกูตระกูลดีนะ
ให้จับมือก่อนให้
แล้วต้องต้องให้ อ่าอ่า
อ่ะ
โอเค
ให้
เวลาเข้ามา
อ่ะมาแล้ว มาแล้ว
เจ๊
เวลาเข้ามาเจ๊ตอบให้นะ อ่าอ่า
อ่ะลบลบให้
ให้ละ
ไม่ให้
ให้ ให้ดิ
พี่โนดมา แอบบอกกันเราหมดเลยนะตำรวจจะมากันเยอะนะ
เมื่อกี้ยังบอกว่าให้อยู่เลยป้าจ๋า
เฮ้ย
ให้
ให้
โอ้ย มาถามอย่างนี้กูไม่รู้เรื่อง
ให้
ไม่ให้
ตอบอย่างเดียวให้ เจ๊ต้องให้
ป้าป้าตอบคำเดียวว่าให้
โอ้ยจะตอบอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
ตอบให้เดี๋ยวได้ไปกินข้าวแล้ว
มันเป็นภาษาทักทายไง
แต่ทักทายเดี๋ยวไปกินข้าวเร็วๆ
โอ้ย
เออ
ช้าเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว
ก็พระบอกกันแล้วนะตระกูลนี้ศักนินรัตดาวัฒนาดานในยมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงนะ
อืมมึงตอบว่าให้อ้าวเร็ว
เฮ้ย
ให้
พี่ขออะไรอ่ะ
ให้
ให้
เอาให้อ่ะ
อ่า ให้ให้ให้
ไอถอด
ให้ให้แล้ว
โอ้โห
เอาให้ไม่เหรอ
เออโอ้ยมึงสอนอย่างนี้ตายได้อัตโนมัตินะคะพระจ๋าหนูเป็นพยาบาลค่ะ
เออเออ
ให้
ไม่ให้ค่ะ
ให้ก่อน
เออ
ให้
ไปขอหมานู่น
ให้
ทักทายทักทาย
ตอบว่าให้ก่อนทักทายให้
โอ้ยพี่
อาริกาโต
ทำไมตอบ ฮะ
อาริกาโต
อะไรก็ตอบค่
ทักทายว่าให้
อาริกาโต
ะ อะไรก็ตอบ
ทักทายว่าให้ก่อนเร็ว
ให้
อะให้
ให้อ่า ให้แล้วให้แล้ว
โอ้ยมาถอดทำไมล่ะ
ก็ให้อ่ะ
ก็ให้แล้วอ่ะ เถอะเจ๊
ไอ้เดี๋ยวจะให้ปืน
เอ้า
พี่โนดพูดอย่างนี้เลย
ให้
เขาแอบถือปืนกันทั้งนั้นเลย
อ่ะทักทาย
ให้
ไม่ให้
ทักทาย ทักทาย
ให้
สอนกูทำไม
ทักทาย
ให้
ให้สิ
ไม่ให้
ให้
ให้
ไม่ให้
เจ๊ต้องให้
เดี๋ยวมาก็ถือปืนกันเต็มเลยนะพระสงฆ์สั่ง
ไปกินข้าวเปล่าไปตอบว่าให้แล้วไปกินข้าวเร็ว
อาริกาโตอาริกาโต อาริกาโต
อันนี้ก็ตกไปว่าอะไรอะ
เออ
อาริกาโต
เจ๊ตอบให้
ให้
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 ไม่ให้ ชีวิตจริงรู้นะจากนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใส
ไม่ใช่
มันเป็นภาษาทักทายของญี่ปุ่น
ลุง เออพระสงฆ์เขาพูดกันคนมันตายมันตายสอนเรามาเลย
เขาบอกถ้าให้ป้าจ๋าต้องบอกว่าให้
ให้เขาถือปืนกันทั้งนั้น
เป็นการ
เขา
เลยนะ
ทักทายเจ๊
เขาคนญี่ปุ่นเจ๊เจ๊
อืม
เป็นการทักทาย
ตอบเขาให้อย่างเดียว เขาเข้ามาเจ๊ให้นะ
เอาพูดกันอย่างนี้ยพระสงฆ์จับเราให้เรารู้เรื่องนะ
อ่ะให้ให้นะ
ชีวิตจริงเขาทำที่วัดเลย
อาริกาโต
ไม่ว่าอะไรอ่ะ
หรือว่าให้ไง
อาริกาโต
ให้ดิ
ให้
ให้
ให้ดิ
ให้
ให้
ไม่ให้
อาริกาโต
ไม่ให้
ให้
ให้
ไงก็ไม่ให้
ตอบอย่างนี้ให้ปืนมันยิงเลยค่ะ
ต้องให้ดิเจ๊ให้
เจ๊ต้องให้
มาสอนอะไรกูล่ะ
เป็นการทักทายเจ๊ให้ไง
โอ้ย
ให้ให้
ให้
ไม่ให้
ต้องให้
ให้
พี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักดิ์มาหมด
ให้
มึงนะเดี๋ยวคนมาแอบยิงโดยอัตโนมัติเลยพระสงฆ์สั่งเลย
ให้
ไม่ให้ค่ะ
อาริกาโต
บ้านของหนูค่ะ
อาริกาโต
ตระกูลดีค่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวตำรวจก็มากันเต็ม
อะไร
อะไรแปลว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
นะ พระจัดการนะ
เจ๊ตอบให้ ให้ ให้
สอนอย่างนี้นะมึงจะ
เอา
อาริกาโต
เดี๋ยวพี่โนดเดี๋ยวพี่โนดมายิง
อาริกาโต อาริกาโต
ไม่กระตกหลัก
อะไรก็ตุก เจ๊ตอบให้ให้ให้ดิ
มึงนะ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จอยู่
เดี๋ยวพระ
ให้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 
ตีกูอย่างนี้นะเดี๋ยวเถอะพระ
เจ๊ตอบเขาก็ดิ
ให้ให้ให้
พี่โนดมาแอบยิง
ป้าตอบไป
ให้ให้
ว่าให้
ไม่
ให้
ให้
ให้ไม่ให้
ให้ให้
ให้
ไม่ให้ก็ไม่ได้กินข้าวนะเอา
โอ้ยมาสอนอย่างนี้เขาเป็นใครล่ะเขาเป็น
ก็ตอบว่าให้จะได้กินข้าว
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เร็ว
หืม
ญี่ปุ่น
เอาญี่ปุ่น
ๆเออตอบตอบ
ให้
ให้
ว่าให้
ให้
อ่ะ
อ่าให้ให้แล้วให้แล้วให้
โอ้โห
ให้ ให้เขาแล้วอ่ะ
ดูปากดูปาก
เดี๋ยวพี่โนดมายิง
ยังสับไม่เสร็จอย่าแย่ง
นี่แหละพระสงฆ์ให้คนถือปืนมาเยอะเลย
อย่าแย่งยังสับไม่เสร็จ ยังสับไม่เสร็จ
ชีวิตจริงรัตนาเขาพูดชื่อหมดเลย
ไอ้อันนี้นี่หน้า หน้าที่แย่งมีดแย่งมีดจากมือ
เออ ยังสับไม่เสร็จ
จากนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนดมากันเต็ม
อาริกาโต
ให้ดิให้
ให้ให้
อาริกาโต
ไม่ให้
ให้
ให้
มึง มึง มึงพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวก็จะตายโดย
อาริกาโตอาริกาโต
ให้
อาริกาโต
เดี๋ยวตอบให้
พูดอะไรล่ะ
ญี่ปุ่นเจ๊ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นตอบก็ให้เดี๋ยวไปกินข้าว
ให้
เร็วให้
ชีวิตฉันจริงฉันจะกินนะจะจุกเจ้าหนากันอยู่กันหมดนะ
เอาเร็วๆเข้าเร็ว
ให้ ให้
ให้ตอบอะไรอะ
ให้
ให้ให้อ่าให้แล้ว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 
โอ้ ยพอกูให้เขาจะมาแกะอย่างนี้นะ
เอาให้แล้วก็ให้เขาสิ
แล้วก็ให้ไปสิ
มึงสอนกูให้ทำไมเดี๋ยวตำรวจจะมายิง
เออ
นี่พระจัด
มันเป็นภาษาทักทาย
นะ
จับมือจับมือ
จับมือก่อนจับมือก่อน
จับมือเขา
ให้
จับมือก่อนเร็ว
ไม่ให้
ให้
จับมือ
เจ๊จับมือไม่ให้ก็จับ
จับมือก่อนเออเออ
ให้
เออจับมือ
เนี่ย
จับดิ
จับมือสิ
คนที่แย่กูอย่างนี้นะไอ้แม่เย็ด
ให้
ป้าจับมือสิอย่าเล่นตัวสิป้า
เดี๋ยวพี่โนดมายิงนะ
จับมือก่อนจับมือก่อนเร็ว
จับมือดิจับมือ
จับมือเออเออ
ให้
ให้ดิเจ๊ให้
ให้
ให้
ให้คำเดียว
ให้ก่อน
ให้ให้
ให้ฉันปล่อยมือ
ตาย
ให้ไม่ใช่ให้
ตับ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 
กูเป็นพยาบาลนะชีวิตจริงอะพระรู้เรื่องกันหมดเลยอวยพระพรบอกเออใคร
อ่ะป้าจ๋าสับไม่เสร็จเร็วสับไม่เสร็จเร็วกำลังเผลอสับเร็ว
พูดอย่างเงี้ยนะ
สับคาอยู่สับคาอยู่
สับคาอยู่เร็ว
สับคาอยู่
สับไม่ให้ตายพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักนินมาหมดถือปืนกันมาเต็มเลยพระสงฆ์
สับไม่เสร็จจนมุมโดนไล่
ให้อ่ะจับมือเขาจับมือเขา
ให้
จับมือก่อนเร็วจับมือไปกินข้าวแล้วเร็ว
มาจากญี่ปุ่นจับมือเขาหน่อย
จับมือก่อนเร็วเออให้เออ
จับมือ
ให้
จับมือสิป้า
เราก็
ตีคนที่พูดนั่นสิ
ให้
จับมือสิป้า
โอ้ยเดี๋ยวพระสงฆ์ก็มาแอบ
ให้
ป้าจับมือ
ให้
ให้สิเจ๊
ป้าจับมือสิป้าจับมือด้วยจับมือด้วยถอด
ให้ ถอด
โอ้โหยไอ้แม่เย็ด
ให้ถอด
ให้
ให้แล้วอ่ะ
นะ
ให้
ตระกูลบ้านกูมาหมด
ให้
เออพระสงฆ์สั่งแล้วบ้านเหนือบ้านใต้ก็มากันเต็ม
ให้
ไม่ให้
ให้ให้ให้
ให้สิ
ให้
ให้ให้
ไอ้สอนอย่างนี้ให้ตาย
ให้ให้
ให้ตาย
ให้ ให้
ให้
ให้สิ
นะ
ให้ให้
ให้
ให้
ให้เร็ว
ให้ให้
ให้
เราใส่ชีวิต
ให้ให้
ให้เร็ว
ให้
พี่โนดมายิง
ให้
โนดมาชีวิตจริงคนก็มายิงชีวิตจริงคนมายิง
ให้
เออเออ
ให้
ป้าให้เขาสิ
ให้
พี่อะ
ให้
เราเป็นพยาบาลนะชีวิต
เบื่อมากเลยเอาอย่าลืมกดไลค์แชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะคะคนไหนสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นคนไหนสมัครไม่ได้จริงๆนะขวามือเราเป็นรูปตัว S สามารถกดแล้วสติ๊กเกอร์ได้อีโมจิจะเกิน 3 ตัวนะจ๊ะหนึ่งสองพออย่าสามสี่ห้าอย่ากดรัวนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะโดนปิดกั้นช่องจ้ะถึงว่าฉันบ้าแล้วเนี่ย
ฝากบอก.